โอ้ย ตกใจเบิด ปลาตกใจคนก็ตกใจ โอ้ย มาแล้วครับ อมมิดไปเลยนะ <laughs> ไซส์ ใหญ่กว่าดำเบ็ดจักหน่อย เวลาปนอีกแล้วครับผม โดนนะครับ โอ้ย ตกใจเบิดครับปลากัดเมื่อกี้เลย เก็บสบอย โอ้ มีใส่อยู่ด้วย เฮ้ย เออมาแล้วครับผม สวยๆครับ แต้มนี้ อู้ติดอย่างเดียวนะ โอ้โห โดน คิดว่ากัดบ่ถือนะเมื่อกี้นะ น่าจะมีไส้ ใส่บ่ อืมมาแล้วครับ อมมิดไปเลย ใส่ดีนะตัวนี้ ใส่สวยนะครับ บ่ยอมบ่ยอม ฮึบ เรียบร้อยครับผม ใส่สวยๆนะ สวยๆครับตัวนี้ ใส่โล่นะครับ สุดยอด โอ้ยตีเขาเนี่ย อืม โดนครับ มาแล้ว โดน กัดแบบนี้จะรอดยังไง เรียบ เรียบร้อยครับผม สุดยอดนะครับผมตัวนี้ใส่สวยอยู่ โอ้ยหลุด กัดที่เพออีกแล้ว โอ้ย สภาพเรือ เละครับ เหรียญเหรียญที่เพอนะ กำลังหันหน้าไปทางอื่นนะเมื่อกี้นี่ กัดบ่ถือ ตัวหน่อยปานนั้นบอกว่านะยังกัดเบ็ดบ่ถือ โดนครับ โอ้โอ้หลุดซ้ำคนก็โทรมา โอ้ ต่อหน้าเลย โอ้หมุด โอ้ขึ้นครับ โอ้ ใส่สวยนะ โห เห็นกำลังจะจิบพอดีนะครับเมื่อกี้นี่ เอ๊บ นี่ครับเต็มปากนะ โอ้ย เบ่งๆนะตัวนี้ เอาขึ้นแป๊บนึง เอ๊บโอ้ยเรียบร้อยครับผม โคตรง่ายอ่ะ โอ้โห ตัวนี้ต้องชั่งนะครับ ตัวนี้ต้องมีน้ำหนักแล้วครับตัวนี้ โอ้โห นี่ยังอ้วนนะ บ่รู้ว่าในกล่องเห็นบ่นะครับตอน กำลังจะจิบนะ สุดยอดอะตัวนี้ เบิ่งครับ น่าจะสองโลนะ โอ้โห อ้วนตับเลยนะครับ ตัวนี้ โอเคครับสุดยอด เดี๋ยวถ่ายรูปครับตัวนี้ไงแห้ง นะครับผม สั่งกิโลเบิ่งนะว่าตัวนี้สิ จักโลนะครับ สั่งกันเลย ล็อกปึ๊บเรียบร้อยครับ สองกิโล สองโลเท่าไหร่ล่ะ นี่นะครับ สองโลเจ็ดนะครับ หาคีเปอร์ออกสองขีดเหลือสองโลห้านะ ตัวนี้โอ้ยใหญ่แห้ง สุดยอดครับ บ่หล่อแต่หมาน